ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู หลักหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะมาดูหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างของเรา ที่ผ่านมามันเข้านานเพื่อนนะ ลองดูงวดต่อไปนี่มันจะเข้าไหมเพื่อน20งวดที่ผ่านมาก็เข้านานเพื่อนนะ ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> นี่แปลกนะเพื่อนนะผมไม่ได้วางใบคำเตือนนั้นเพื่อนนะ เพราะว่าผมก็ บอกเพื่อนๆไป ใบคำเตือนผม มันลม มาผมเลยย้ายที่ ถ่ายนั้นเพื่อนนะก็เลยหาไม่เจอ เลยเอา ใบผลออกตลาดนี่มา ผมยังหาใบคำเตือนไม่เจอนั้นเพื่อนนะใบคำเตือน ผมย้ายสถานที่ถ่าย ไม่รู้ผมเก็บ ไว้กับสมุดเล่มไหนกับสูตรหวยเล่มไหน ยังหาไม่เจอก็เลยบอกเพื่อนไปตามนี้คำเตือนนั้นเพื่อนนะอย่าลืมคำเตือนนั้นเพื่อนนะ สูตรมันเข้ามาเราก็ต้องดูว่างวดต่อไปนี้จะเข้าไหม เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมาก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยดูหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง เผื่อหลักสิบ ตัวเด่นของเราไม่เข้าเพื่อนก็ดูตัวรองนะเพื่อนนะ ดูตัวรอง ต้องเอาลงอีก เอาตัวงวดนี้นะเพื่อนนี่ งวดแรกเลย31ตัวชนเข้าทุกงวดนั่นเพื่อนนะ ตัวชนเข้า มา งวดแรกนี่เลข1เลข1เลข9เลข9เลข1เลข1เลข6เลข6เลข8เลข8 ผมดูฝั่ง นี้มา2ตัว มันก็เป็นบางงวดนั้นเพื่อนนะ อย่างนี้งวดแรกนี้มา2ตัว ฝั่งนี้จะเข้า2ตัวดีนั้นเพื่อนนะมี9 2ไม่มี มี4มี2เอาดูไปเรื่อยนั้นเพื่อนนะ ถึงไหน เลข4มาเลข9มานี่ เลข7เลข3ไม่มา เลข9มา0มาเลข2เลข3มาฝั่งนี้ เข้าเป็นบางงวดไม่ได้เข้าเสมอนั้นป่ะนะ แล้วก็จับตัวชนไว้ใส่กับ หลักหน่วยล่างก่อนนั้นป่ะนะ เลข5ตัวนี้มาเลข5ฝั่งนี้มา ตรงนี้เข้า ฝั่งนี้เข้า2ตัวฝั่งนี้เข้า2ตัว มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออก5ออก5 4 5 4เต็ม9ฝั่งนี้เข้า2ตัว ดูนั้นเพื่อนนะงวดใหม่นี้ เพื่อนคิดว่าจะชอบตัวไหนที่จะเป็นหลักหน่วย ล่าง ดูตัวชน ถ้าตัวชนเข้านั้นเพื่อนนะงวดนี้ มีตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ ถ้าตัวเดียวเข้าจะเป็น หลักหน่วยล่างจะได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ มี8ตัวเดียว เพื่อนชอบตัวไหนถ้าเกิดว่าสูตรใดสูตรหนึ่งผิด ถ้าสูตรนี้เดินผิดกลุ่มนี้จะมา เพื่อนชอบตัวไหนเอาไป ถ้าเลขหนึ่ง ถ้าฝั่งนี้เดินผิดเลขหนึ่งจะเป็นชนนั้นเพื่อนนะ จะเป็นชน ถ้าฝั่งนี้บวก5ก็จะเป็นเลข3 นี่ตามสูตรนี้ก็ ถ้ามันชนมันได้เลข8ตัวเดียว เลข8ตัวเดียวจะอยู่หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะตามสูตรไม่รู้จะเข้าไม่เข้านั้นเพื่อนนะ นี่ตามสูตรที่ผ่านมามันเข้า สูตรก็เข้ามาประมาณ10กว่างวดเกือบ20งวดนั้นเพื่อนนะผมไม่ได้เขียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19งวดนี่กำลังดีนะเพื่อนนะ19งวดกำลังดี19งวดกำลังดี ถ้า8อยู่หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ถ้า8อยู่หลักหน่วย เลขเด่นของเรา เลขเด่นของเราผมเปิดดูก่อน ดูว่า8เด่นแล้วนั่นเพื่อนนะดูว่า8เด่นแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาดูเด่นบนให้ดูเด่นล่างให้ดูอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ เท่ากับว่าหน่วยล่างของเรามันเด่นตัวเด่นนั้นเพื่อนนะเด่น8เดี๋ยวผมจะเปิด เด่นล่างให้ดูอีกทีหนึ่งเด่นล่างยาวๆนั้นเพื่อนนะ ฝั่งนี้ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาเพื่อนดูไป เพื่อนดูไป เดี๋ยวผมจะเอานี้วางแล้วก็ยกออกเตรียมให้เพื่อนดู เพื่อนดูสูตรนี้นั่นเพื่อนนะเพื่อนงวดที่ผ่านมาก็ดู นี่สองสูตรนี้ มาทุกงวดนั้นเพื่อนนะ เราจะให้ดูให้ไวเลยเพื่อนว่ามัน7 นาทีแล้ว สองสูตรเนี้ยเข้าทุกงวดงวดที่ผ่านมาตัวชนเข้านั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาตัวชนเข้าเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเลยไปดูของใหม่เลยนั้นเพื่อนนะผมจะไม่ต้อง นี่ ไปดูงวดสุดท้ายเลยเพื่อน ว่าวงแล้วผมไม่วงอีก แล้วก็ผมก็ไม่ได้เตรียมตัววงมาด้วยนะเพื่อนนะ ผมก็จะเขียนแต่ผลออกใส่ตรงนี้งวดที่ผ่านมาที่ผมเขียนตัวล่างสองตัวล่างให้เพื่อน4 7นั้นเพื่อนนะไม่ออก5 5 5 4นั้นเพื่อนนะ เพราะว่าหลักสิบของเราเดินผิดตัวหนึ่งสูตรหนึ่ง งวดที่ผ่านมาออก5 4ออก5 4 งวดที่ผ่านมาเลขเด่นสูตรนี้เข้า เลข4นั่นเพื่อนนะเข้าเลข4เข้าเลข4มาหลักหน่วยผมคิดว่ามันไปชนหลัก10หลัก10ของเราเดินผิดสูตรหนึ่ง งวดนี้ ผมว่าหลัก10ของเรา มีสิทธิ์ตัวเด่นอาจจะไม่เข้านั้นเพื่อนนะ เลขเด่นของเราตัวเลข5นี่ถ้าเลข5มาผมก็จะจับตามแต้ม ถ้าหลักหน่วยมาผมก็จะจับตามแต้มนั้นเพื่อนนะผมก็จะจับตามแต้มตามหลัก10หลักหน่วย <coughs> งวดที่ผ่านมาผมเขียนให้เพื่อนไป4 4 6กับ4 7นั่นเพื่อนนะ ลบออกให้หมด มาดูงวดนี้ถ้าเลขเด่นมันมาอย่างนี้นั้นเพื่อนนะ ตัวนี้ไปชนหลักหน่วย ตัวนี้ไปชนหลักหน่วย หลัก10ของผมเด่นเลข5ถ้าเกิดว่าตัวเด่นไม่มาตัวรอง1 2 3 1 3 1 3 5เลขคี่ทั้งหมดเลยนั้นเพื่อนนะ เลขคี่ทั้งหมด เพื่อนชอบตัวไหนเอาไป ชอบตัวไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะ ถ้าเลขเด่นหลักหน่วยล่างเรามาตัวเดียว หลัก10ล่างผมได้ตัวเดียวพอไปจับใส่แต้มแล้วมันไม่เข้านั้นเพื่อนนะ ผมจับใส่แต้มแล้วมันไม่เข้า จับใส่แต้มไม่เข้านั้นเพื่อนนะ แต้ม สูตรที่มันเข้างวดที่ผ่านมาจับใส่แต้มงวดที่ผ่านมาผมจับแต้มได้สามตัว ผมจับแต้มได้3ตัวนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ผมจับแต้มได้3ตัว เดี๋ยวผมจะปิด ข้างบนไม่ให้เพื่อนดู ว่าผมเขียนหลายอย่างข้างบน นี่นั่นเพื่อนนะผมให้ดูแต้มนะ นี่งวดที่ผ่านมา แต้มล่าง แต้มล่าง ตัวชน งวดที่ผ่านมา เข้าแต้ม9เข้าแต้ม9นั่นเพื่อนนะงวดนี้แต้มเด่นของเรา มี1มี9คลิปนี้ให้ดู3อย่างนั้นเพื่อนนะ หลักหน่วยล่างเลขเด่นล่าง แต้มล่างนั้นเพื่อนนะแต้มเด่นจับชนแล้วได้2แต้ม จับส่วนใน2แต้ม ผมเอาหลัก10มาจับเอาหลักหน่วยมาจับเสร็จแล้ว ได้4ชุดนั่นเพื่อนนะ ได้4ชุด ยกออกเพื่อนอันนี้คือแต้มนั่นเพื่อนนะคือแต้มล่างนะ แต้มล่างนะงวดนี้ งวดที่ผ่านมาได้3แต้มจับชนกันได้3แต้ม มีเลข1เลข1 3สูตรเลข3 3สูตร งวดที่ผ่านมาตัวชนคือแต้ม9ที่เข้า งวดนี้ชนได้2แต้มเอง อ่ะยกออกเพื่อน นี่คือผมทำด้วยจริงนั่นเพื่อนนะ ทำด้วยจริง ไม่ใช่ว่ามาทำแบบ ถ่ายเป็น10คลิปเลขเด่นมีทุกสูตรนั้นเพื่อนนะ ไม่เอานั้นเพื่อนนะ เลขเด่น ผมเห็นหลายช่องถ่ายกัน หลายสูตรเด่นไปทุกสูตรนั้นเพื่อนนะ ของผมมันเด่นเลข5นั้นเพื่อนนะ แต่ผมจับเลข5ใส่กับ หลักหน่วยแล้วแต้มไม่เข้านั้นเพื่อนนะ แต้มไม่เข้า แล้วทีนี้ผมก็เลยเอาหลักหน่วยมาจับใส่หลัก10เอาหลัก10มาจับใส่หลักหน่วย ก็ลองดูนั้นเพื่อนนะเมื่อตัวเด่นไม่เข้า ผมก็เอาตามแต้มนั้นเพื่อนนะ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะเพื่อน13 นาทียาวไปมันจะโหลดช้าไปเดี๋ยวค่อยคลิปถัดไปค่อยสรุปนั้นเพื่อนนะเพราะมันมีเลขเด่นอีกหลายสูตรนั้นเพื่อนที่ผมยังไม่ถ่าย ผมไม่ได้ถ่ายเยอะเหมือนบางช่องนั้นเพื่อนนะผมดูตำแหน่งเลขว่าแนวทางมันมายังไงไปยังไงไม่ใช่ว่าถ่ายถึงจะถ่ายก็ถ่ายถ่ายก็ถ่าย คนที่เสพ สูตรหวยของแต่ละช่องไปนี่ ทั้งเมาทั้งมึนนั่นเพื่อนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม อันนี้คือเด่นล่างนะจ้องอยู่นี่เพื่อนนี่หลัก10ล่างของเราได้เลข8ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยล่างได้เลข8ตัวเดียว หลักหน่วยล่างได้เลข8ตัวเดียวผมเอาหลัก10กับหลักหน่วยเด่นของผมเด่น8กับเด่น5ถ้า8ไม่มาถ้า5ไม่มา ก็จับแต้มได้แค่2แต้มแล้วก็จะได้แค่4ชุดนั้นเพื่อนนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ผมก็ส่งให้สมาชิกไป เลขล่างผมเขียนได้4ชุดนั้นเพื่อนนะ ถ้าหลัก10เด่นมันก็เข้าตามเด่นถ้าหลักหน่วยเด่น มันอาจจะเข้าตามหลักหน่วยเด่น ก็ตามแต้มขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ